กาญจนบุรี รวบคาด่าน ยะปากแพรก ช่างไฟฟ้าและติดตั้งกล้องวงจรปิด หารายได้พิเศษขนยาบ้า 3 แสน ซุกกล่องตู้อุปกรณ์ช่างไฟ ซุกท้ายรถฟอร์จูนเนอร์ รับทำมาแล้ว 2 ครั้ง ผู้สื่อข่าวรายงานว่า พันตำรวจเอกมนตรี แตงโต ผู้กำกับสภ.ทองผาภูมิ พันเอกพงษ์พัฒน์ ห้องศิลป์หลาก ผบชก.ลาดหญ้า กองกำลังสุรสีห์ พันเอกสุรเดช เมฆานุวงศ์ รองผบชก.ลาดหญ้า กองกำลังสุรสีห์ นายชาคริต ตันพิรุณ นายอำเภอทองผาภูมิ พันตำรวจเอกสุกิจ ก้องจตุศักดิ์ ผู้กำกับตชด.ที่ 13 พันตำรวจโทธีรพร วิจิตรบรรณการ รองผู้กำกับสสสภ.ทองผาภูมิ พันตำรวจตรีพัชระ ไร้ทองคำ สวกก.1 บก.ปส.4 พันตำรวจตรีไพศาล ทบธรรม ผบ.ร้อย ตชด. 135 เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวน ภ.จังหวัดกาญจนบุรี พร้อมกำลังทุกภาคส่วน ได้รับแจ้งจากสายข่าวว่าจะมีขบวนการขนยาเสพติดมาจากชายแดนบ้านพัดเจดีย์สามองค์ หมู่ 9 ตำบลหนองลู อำเภอสังขละบุรี ด้วยการใช้รถยนต์ยี่ห้อโตโยต้าฟอร์จูนเนอร์สีขาว ไม่ทราบหมายเลขทะเบียน มุ่งหน้าเข้าตัวเมืองกาญจนบุรี โดยใช้เส้นทางสาย 323 สังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี หลังรับแจ้งจึงสั่งการให้เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติหน้าที่ประจำจุดตรวจร่วมสามแยกทองผาภูมิ หมู่ 1 ตำบลท่าขนุน อำเภอทองผาภูมิ เฝ้าระวังอย่างใกล้ชิด จนกระทั่งพบรถยนต์ยี่ห้อโตโยต้าฟอร์จูนเนอร์สีขาว ลักษณะตรงตามที่ได้รับแจ้งจากสายข่าว หมายเลขทะเบียน กไก่ ย 1517 กาญจนบุรี ลากกระบะพ่วงด้านหลัง ขับมาจากทางด้านอำเภอสังขละบุรี เมื่อมาถึงด่าน เจ้าหน้าที่จึงส่งสัญญาณเรียกให้หยุดเพื่อขอตรวจค้น จากการตรวจค้นพบกล่องลังไม้ขนาดใหญ่ จัดทำช่องพิเศษจากลิ้นชัก เปิดจะเจอเพียงอุปกรณ์ช่างติดตั้งสายไฟฟ้าและติดตั้งกล้องวงจรปิด วางอยู่กับพื้นด้านหลังเบาะผู้โดยสาร แต่เมื่อเจ้าหน้าที่ได้ทำการเปิดฝากล่อง เมื่อเปิดออกมาดูพบลังบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอยู่ภายในรถรวม 6 ลัง ซุกอยู่บริเวณช่องที่จัดทำพิเศษขึ้น โดยพบยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง ยาบ้า รวม 30 แท่ง นับรวมกันได้ 300,000 เม็ด โดยมีแผ่นป้ายทะเบียนรถยนต์ หมายเลข กไก่ ฉ 2224 อุทัยธานีอยู่ 2 แผ่น ลูกระเบิดปลอม 1 ลูก เจ้าหน้าที่จึงจับกุมตัว นายปิยะ คณิสร หรือยะ ขอสงวนนามสกุล อายุ 43 ปี ชาวตำบลปากแพรก อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี จากนั้นจึงนำตัวไปสอบปากคำเพิ่มเติมที่สภ.ทองผาภูมิ เบื้องต้นรับว่าทำมาแล้ว 2 ครั้ง โดยการให้การมีการพูดจาโวยวายจากฤทธิ์ยาที่เสพ จากการตรวจปัสสาวะพบผู้ต้องหามีฉี่สีม่วง และเจ้าหน้าที่ได้ทำการขยายผลจับกุมผู้ร่วมขบวนการ แต่จากการสอบปากคำเบื้องต้น ผู้ต้องหายังให้การปฏิเสธ บอกเพียงว่า กล่องลังไม้ไผ่ เพื่อนชื่อไก่ อยู่ที่อำเภอสังขละบุรี ฝากให้ไปส่งที่ตัวอำเภอเมืองกาญจนบุรี โดยไม่รู้มาก่อนว่าภายในมียาบ้าซ่อนอยู่ จากการให้ปากคำของผู้ต้องหาเบื้องต้น เจ้าหน้าที่ไม่ปักใจเชื่อ ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการสอบสวนเพื่อขยายผล ก่อนที่จะนำตัวส่งพนักงานสอบสวนสภ.ทองผาภูมิ ดำเนินคดีในข้อกล่าวหา จำหน่ายโดยการมีไว้ในความครอบครองเพื่อจำหน่ายซึ่งยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง ยาบ้า โดยเป็นการกระทำเพื่อการค้า เป็นการก่อให้เกิดการแพร่กระจายในกลุ่มประชาชน และมีผลกระทบต่อความมั่นคงของรัฐ หรือความปลอดภัยของประชาชนทั่วไป เป็นผู้ขับขี่รถในขณะมีสารเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง ยาบ้า หรือเมทแอมเฟตามีน อยู่ในร่างกายโดยผิดกฎหมาย และเสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง ยาบ้าหรือเมทแอมเฟตามีน โดยผิดกฎหมาย โดยจะใช้มาตรการยึดทรัพย์ต่อไป ข่าว News24 กาญจนบุรี ชุติการ ไหลวาริน รายงาน